ชาวเน็ตแห่ด้าสนั่น เมื่อเพจดังออกมาหย่อนคำใบ้ใครหนอพระเอกจอ ซุ่มทำโปรเจกต์ลับกับแบรนด์ดังระดับโลก ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องให้ชาวเน็ตต้องรีบควักไขว่หาข้อมูลกันอีกแล้ว เนื่องจากช่วงนี้วงการบันเทิงไทยบ้านเราไม่เคยได้พัก เพราะข่าวบางข่าวยังไม่ทันพ้นไป ก็มีข่าวใหม่ออกมาเสิร์ฟชาวเน็ตกันแบบรัวๆ เมื่อเพจดังเจ้าเดิมอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาพูดถึงพระเอกดังดาวรุ่งท่านหนึ่ง แอบซุ่มเงียบทำโปรเจกต์กับแบรนด์ดังระดับโลก อุ๊ย งานนี้มีบาดหมางวงในหลุดคำใบ้สองพระเอกดังยุค เก้าสิบ ขอไม่รับงานคู่ แรงไปปะ อดีตบอยกรุ๊ปเปิดตัวแฟนหนุ่มงานนี้มีอ้าปากค้าง รู้เรื่อง ต่ายชุติมาเฉลยแล้วสถานะหนุ่มปริศนาทริปหัวหิน เพจดังใบ้พระเอกดาวรุ่งซุ่มทำโปรเจกต์ระดับโลก ล่าสุดทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์หย่อนคำใบ้ที่ทำเอาชาวเน็ตตามหาชื่อกันรัวๆ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงอักษรย่อจอ ซุ่มทำโปรเจกต์คลับระดับจักรวาลกับแบรนด์นิวยอร์กเอาอีกแล้ว พระเอกคนไหนอีกมีเรื่องให้ตื่นเต้นไม่หยุดไม่หย่อน งานนี้ด้านชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์เดากันสนั่น อาทิ แจมอาเป่า เจมจิ แจมรัชตะ เจเจตริน เจมเจเจ แจมรัชตะแน่นอน เจเลอร์แน่แน่ จอ แจมหรือเปล่า เจมจิเจมมา เจดเป็นต้น